ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องที่น่าจะเป็นปริศนาที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับหุ้น Apple ทำไมอยู่ดีๆหุ้นของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกถึงเจอแรงกดดันหนักขนาดนี้ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามสำคัญเลย Apple เนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความสำเร็จใช่ไหมครับ แต่ทำไมล่ะทำไมหุ้นถึงร่วงติดต่อกันนานขนาดนั้นตั้ง เจ็ด สัปดาห์ ปรากฏการณ์นี้มันกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกันครับ เอาละครับ มาเริ่มแกะรอยกันเลยกับหัวข้อแรก หุ้นดีทำไมราคาตก มาไขปริศนากัน คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าประเด็นสำคัญจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สัญญาณว่าพื้นฐานของบริษัทกำลังแย่หรือมีปัญหานะครับ แต่มันเป็นเรื่องของมุมมองของตลาดมากกว่าที่กำลังเปลี่ยนไป ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยราคาหุ้นมันสะท้อนความคาดหวังว่า Apple คือความสมบูรณ์แบบทุกอย่างต้องเป๊ะ แต่มาถึงตอนนี้ตลาดเริ่มไม่เชื่อแบบนั้นแล้วไงครับ คือเขาต้องการเห็นหลักฐานที่มันจับต้องได้จริงๆอ่ะมาช่วยยืนยันความแข็งแกร่งหน่อยสิ ก่อนที่พวกเขาจะยอมกลับมาจ่ายในราคาสูงๆอีกครั้ง ครับ และไอ้ความต้องการความชัดเจนของตลาดเนี่ยแหละ มันก็นำมาสู่ สามคำถามใหญ่ที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะไขปริศนาว่าทำไมถึงเกิดแรงเทขายขึ้นมา เราไปดูกันดีกว่าครับว่าคำถามพวกนั้นมีอะไรบ้าง โอเค คำถามแรกเลยนะ ไอยอดขาย iPhone ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันเป็นความต้องการจริง ๆ ที่ยั่งยืนแค่ไหนกันแน่ ข้อ สอง ธุรกิจบริการหรือ Services ที่เคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะ จะยังโตไหวไหม จะแข็งแกร่งพอที่จะมาช่วยอุ้มบริษัทได้หรือเปล่า และสุดท้ายข้อ สาม ในภาวะตลาดที่ไม่แน่นอนแบบนี้ หุ้นที่ใครๆก็มองว่าแพงอย่าง Apple เนี่ย จะโดนเทขายไปอีกนานแค่ไหน นี่แหละครับ คือ สาม ปมหลักที่ตลาดกำลังรอคำตอบอยู่ แต่แม้ว่าจะมีคำถามและความกังวลเต็มไปหมดเลยนะครับ ในมุมหนึ่งมันก็ยังมีเหตุผลที่แข็งแกร่งมากๆ ที่ทำให้หลายคนยังเชื่อมั่นใน Apple อยู่ ซึ่งเราอาจจะเรียกสิ่งนี้ได้ว่าเป็นป้อมปราการ Apple ครับ และคำว่าป้อมปราการ Apple นี่มันคืออะไร มันก็คือคำที่นักลงทุนเขาใช้เรียกความแข็งแกร่งทางการเงินของบริษัทนี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะ มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นดีเลย ที่สร้างขึ้นมาจาก Ecosystem ที่แข็งแกร่งมากๆ บวกกับความสามารถในการทำกำไรแบบมหาศาล ซึ่งทำให้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะ Apple ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้สบายๆ แล้วอะไรคือเสาหลักของป้อมปราการนี้ล่ะ อ่ะ มาดูกันทีละข้อ ข้อแรกเลยก็คือกระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow ที่มันมหาศาลมาก เงินสดเยอะขนาดนี้ก็ทำให้บริษัทไปลงทุนวิจัย พัฒนาอะไรใหม่ๆ จ่ายปันผลหรือซื้อหุ้นคืนได้แบบชิวๆเลย โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งตลาดทุนมากนัก เสาที่ สอง คืออัตรากำไรที่สูงปรี๊ดซึ่งมันก็โชว์ให้เห็นถึงพลังในการตั้งราคาที่มาจาก Ecosystem ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ของเขานั่นแหละ และเสาสุดท้ายคือรายได้จากธุรกิจบริการที่โตขึ้นเรื่อยๆ สร้างรายได้แบบสม่ำเสมอเข้ามาตลอด แล้วก็ช่วยลดการพึ่งพารอบการเปลี่ยนมือถือ หรือฮาร์ดแวร์อื่นๆ ด้วย โห พอเห็นพื้นฐานที่มันแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็คงอดสงสัยไม่ได้ใช่ไหมครับว่า อ้าว แล้วตลาดเขากังวลเรื่องอะไรกันแน่ ทำไม ทำไมถึงยังมีการเทขายกันอยู่ล่ะ นั่นน่ะสิครับ งั้นเราไปดูกันต่อเลยว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง คือถึงแม้ว่าป้อมปราการนี้จะดูแข็งแกร่งมากๆนะครับ แต่ในสายตาของตลาดเนี่ยเขาก็ยังมองเห็นรอยร้าวบางอย่าง ที่อาจจะเป็นความเสี่ยงซ่อนอยู่เหมือนกัน แล้วความกังวลหลักๆ ของตลาดมีอะไรบ้าง ก็มี สาม ข้อเหมือนกันครับ หนึ่ง เลยคือ leverage สูง พูดง่ายๆก็คือบริษัทมีหนี้สินมากกว่าส่วนของทุน ซึ่งถ้าเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก็อาจจะเสี่ยงได้ สอง คือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ โดยเฉพาะเรื่อง App Store ที่โดนเพ่งเล็ง โดนตรวจสอบอย่างหนักเลย ซึ่งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะกระทบกับรายได้จากธุรกิจบริการที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญไปเลย และสุดท้ายครับ ความเสี่ยงจากการพึ่งพาสินค้าเดียว ก็คือพึ่ง iPhone มากเกินไป แล้วก็พึ่งตลาดจีนมากเกินไป ซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ สอง อย่างนี้ ก็จะกระทบกับบริษัทแบบเต็มๆเลย เห็นไหมครับ ตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าจุดแข็งกับความเสี่ยงมันกำลังงัดข้อกันอยู่เลย และในสถานการณ์แบบนี้ ทุกสายตาเลยจับจ้องไปที่สิ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นตัวตัดสิน นั่นก็คือ รายงานผลประกอบการที่กำลังจะประกาศออกมา นี่แหละครับ คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตลาดกำลังรอคอยอยู่ และวันนั้นก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมครับ วันนี้แหละที่เราน่าจะได้เห็นคำตอบสำหรับ สาม คำถามสำคัญที่เราคุยกันไป ทั้งเรื่องยอดขาย iPhone การเติบโตของฝั่ง Services แล้วก็มุมมองของตลาดต่อหุ้นที่มูลค่าสูงๆ แบบนี้ด้วย มันมีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปสถานการณ์ตอนนี้ได้ดีที่สุดเลย ก็คือตลาดต้องการเห็นหลักฐานมากกว่าความหวัง คือตอนนี้นักลงทุนเขาไม่เชื่อในคำสัญญาหรือ story อีกต่อไปแล้วครับ เขาต้องการเห็นตัวเลขจริง ๆ ที่ออกมายืนยัน เพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา ทีนี้ถ้าเรามาดูในทางเทคนิคกันบ้าง มันจะมี สาม โซนราคาที่ต้องจับตาดูกันให้ดีเลย โซนแรกคือช่วง สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้เปรียบเหมือนกำแพงเลยครับที่ต้องฝ่าไปให้ได้ เพื่อจะกลับเป็นขาขึ้น โซนที่ สอง คือแถวๆสองร้อยห้าสิบ ตรงนี้คือสมรภูมิเลยกำลังสู้กันดูเดือดอยู่ตอนนี้ และสุดท้ายโซน สองร้อยสามสิบสาม ถึง สองร้อยสามสิบห้า อันนี้คือแนวรับสุดท้ายที่ตลาดก็ลุ้นกันอยู่ว่าอย่าหลุดลงไปเลยนะ และเมื่อข้อมูลทุกอย่างมันออกมาแล้วถึงบทสรุปคำตัดสินที่ตลาดจะมอบให้กับ Apple เนี่ย มันก็จะเหลืออยู่แค่ สอง ทางหลักๆ เท่านั้นแหละครับ คือ หนึ่ง นี่เป็นแค่การพักฐานธรรมดาธรรมดา หรือ สอง นี่คือการปรับฐานครั้งใหญ่กันแน่ ถ้าเป็นทางเลือกแรกคือการพักฐานหรือ consolidation มันก็หมายความว่า เออนี่มันก็แค่การปรับตัวลงชั่วคราวของหุ้นดีๆ เท่านั้นแหละ เดี๋ยวก็กลับไปโตต่อได้ แต่ถ้าเป็นทางเลือกที่ สอง ล่ะ คือการ re-rating อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ เพราะมันเหมือนตลาดกำลังบอกว่า เฮ้ย ราคาที่เคยให้ไว้มันสูงไปนะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตลาดจะประเมินมูลค่าของ Apple ใหม่ทั้งหมดเลย และอาจจะต้องใช้เวลานานมากในการสร้างฐานราคาใหม่ที่ระดับต่ำกว่าเดิมเยอะเลย และสุดท้ายนี้ครับคำถามสำคัญที่สุดที่การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อก็คือ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันคือโอกาสทองที่หาได้ยากมากๆ ที่จะได้ลงทุนในบริษัทคุณภาพเยี่ยมในช่วงที่ตลาดกำลังสับสนและสงสัย หรือจริง ๆ แล้วมันคือสัญญาณเตือนภัยว่ายุคแห่งการเติบโตแบบที่ไม่มีใครเคยตั้งคำถามของ Apple กำลังจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กันแน่ คำตอบของทุกอย่างก็อยู่ในรายงานผลประกอบการที่กำลังจะมาถึงนี่แหละครับ
โอเค ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ แล้วคุณยังคิดว่า AAPL แดง เจ็ด สัปดาห์ติด เท่ากับบริษัทพัง เอ้า ใจเย็นก่อนนะครับ เพราะสิ่งที่ตลาดกำลังทำอยู่ ไม่ใช่การตัดสินคดี Apple แต่มันคือการสอบปากคำก่อนงบวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
ใช่เลยเฮ้ย มันไม่ใช่ว่า Apple แย่ แต่ตลาดกำลังถามตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อมว่า iPhone รอบนี้ขายได้จริงไหม หรือแค่เลื่อน ดีมานด์ Services ยังโตพอจะพยุงเรือทั้งลำได้หรือเปล่า และที่สำคัญ ราคาแพงขนาดนี้ ตลาดควรให้รางวัลต่อไหม
โอ้โห ฟังดูเหมือนคำถามธรรมดา แต่สำหรับหุ้นที่เคยถูกมองว่าสมบูรณ์แบบ คำถามพวกนี้คือมีดคมๆ ทั้งนั้น เพราะก่อนหน้านี้ ราคามันสะท้อนความหวังไปไกลมาก เพราะความหวังชะลอ แรงขายก็มาแบบไม่เกรงใจ
แต่ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งนะ AAPL ยังเป็นเครื่องผลิตเงินสดระดับโลก Margin ยังโหด Services ยังเป็นรายได้ที่เหนียวมาก ปัญหาไม่ใช่คุณภาพบริษัท ปัญหาคือตลาดอยากเห็นหลักฐานมากกว่าคำพูดสวยๆ แล้วต่างหาก
พูดกันแบบบ้านๆเลย ถ้างบออกมาแล้ว iPhone ยังแรง Services ยังโต guideline ไม่หลุด ตลาดก็พร้อมให้อภัย แต่ถ้ายังคลุมเครือ เอา้า แดงต่อก็อย่าเพิ่งตกใจ เพราะนี่คือเกมของ valuation ไม่ใช่เกมดราม่า
ดังนั้นใครจะเล่น AAPL ช่วงนี้ อย่าเล่นด้วยอารมณ์ อย่าเล่นเพราะกลัวตกรถ เล่นด้วยกติกา และยอมรับความผันผวนให้ได้ เพราะหุ้นดีก็สามารถลงแรงได้เหมือนกัน โอ้โห ตลาดสมัยนี้ใจร้ายกว่าที่คิดนะ
สุดท้ายนี้ก่อนปิดคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เราจะพยายามเล่าเรื่องการลงทุนให้เข้าใจง่าย จริงบ้าง กวนบ้าง แต่ไม่หลอกไม่ขายฝัน
และย้ำกันชัดๆ ตรงนี้อีกครั้ง คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการวิเคราะห์และให้มุมมองเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน กำไรก็ของคุณ ขาดทุนก็ของคุณ เรามีหน้าที่แค่ช่วยคิด ไม่ได้ช่วยรับแรงกระแทกแทน
แล้วเจอกันคลิปหน้า ตลาดจะเมตตา AAPL แค่ไหน เดี๋ยวเรามานั่งกวน เอ้ย วิเคราะห์กันต่อครับ